ก็ตายอยู่ดีอะครับ ก็ตายอยู่ดีอะครับเริ่มหมดหลอดก็ตายครับ เริ่มหมดหลอดก็ตายครับ โอเคครับเราอยู่ใน Legends of Runeterra นะครับ นี่นะครับเราก็จะมารีวิว deck นี้ deck นี้ก็เป็น deck ที่ผมดูมาจากเว็บไซต์อีกทีหนึ่งรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจมาก deck นี้เลยครับ Undying โอเค เดี๋ยวผมก็จะลองสาธิต deck นี้ให้ดูนะครับว่า มันสามารถทำอะไรได้บ้างและเดี๋ยวผมจะแปะ การ์ดที่ใช้เอาไว้ให้ด้านใต้ด้านล่างโพสเลยนะครับโอเคไปดูกันเลย โอเคสวยงามอยู่ Runeterra โอเค ก็คือ deck ที่ ลงนะ นะครับการ35ใบนะครับโดยที่ไม่มี แชมเปี้ยนเลยนะครับ มีแต่ใบเปล่าๆเท่านั้นแหละ ไม่ลง ผมจะตีหน้าครับ เฮ้ยเคียวผู้เล่นเฮ้ยผมเคียวอ่ะ เคียวอ่ะ เคียวอ่ะ เอาเคียวกันผมเก็บมะนาวดีกว่า โอ้โหแดมเดียวก็ไม่ยอมนะ ชอบชอบชอบ ผมและยังชอบ โปปะโปปะ เฮ้ยเขาเคลียร์ให้เราด้วย เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ยแก เคลียร์ให้ผมอ่ะคนไหนดิคุ้มไหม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 เราจะได้โจกัน2ใบคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มไหมนะปล่อยเขาเคลียร์ไปดีกว่าปล่อยเขาเคลียร์ไป ปล่อยเขาเคลียร์ไปแล้วกันปล่อยเขาเคลียร์ไปแล้วกัน ตำตำตำแดมเอาตาเราเหรอ ลงเพิ่มอีกตัวละกัน เฮ้ยเขาจะตีจริงๆเหรอแกจะตีเราจริงๆเยอะ เพราะเหลือแค่2นะอย่างมากก็คือมีแค่ใบนี้แหละ โอเคเราเจอ1ใบ โอเคทีนี้เราไม่โดนนะ20 20แบบไม่มีใครแบบแบ่งๆกันโดนก็ไม่มีนะไม่มีแบบ คิว one unit คือเลยในการเวทนะไม่มี monster ลงแล้ว ก็คือแบบไม่มี monster ลงเลย ลุงบัม bye bye โอ้โห ผมเกลียดตัวนี้มากนะมันเป็นตัวที่แบบ ก็คือถ้าตายอ่ะ ก็โดนเรื่อยๆอ่ะ ค่าหนึ่ง แต่ จั่ว ไม่คุ้มเลยเอาจริงๆเนี่ยเราใช้ไปนี่ดีกว่าเนาะโอเคเพราะฉะนั้น มะนาวเราเหลือปะ เฮ้ย เราเหลือ <laughs> คิวแล้วได้จุ โอ้โห สุดจริงอ่ะโอ้โห สุดจริงอ่ะ ทำไมเราถึงคิดช้ากันแบบนี้ เคลียร์ครับไม่เคลียร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ เป็นบราว โบบะโบบะ ขอบคุณครับ เฮ้ย คิวจริงว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่อง ขอการเพิ่มสัก2ใบแล้วกันเดี๋ยวก็ไปแล้ว ขอการเพิ่มสัก2ใบนะครับ ขอการเพิ่มสัก2ใบนะครับ โอเคครับ การเพิ่มสัก2ใบนะครับ บล็อกไม่ได้ หมดละหมดแล้วจริงๆโอเค6ครอส ขอตีกันแล้วกัน โอเค คิวฉันซี่ คิวฉันซี่ฉันอยากได้33น่ะ คิวฉันซี่ เฮ้ย จะคิวเราจริงๆเหรอ เฮ้ยเขาคิวจริงว่ะอ๋อนี่ เนี่ยได้อะ เอาไปเลยครับเคลียร์ไปเคลียร์ได้เคลียร์ไป
I'll spot him.
ผมเคลียร์ได้เหมือนกันครับ เคลียร์ได้เคลียร์ไป ขอตัวไว้มาบล็อกหน่อยครับ เขามีการนั่นนะ อุ้ยตกใจ ฉลามหาย ฉลามหายตกใจอุ้ยตกใจจริงเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย โลนัส เฮ้ยคิวใครตี ผมถ้าลงผมน่าจะลงแล้วก็ คิวอันไดนะ
We'll take what we want.
โอ้
The rest will burn.
เดี๋ยวอยู่เพราะว่าอันไดมันบล็อกไม่ได้ เทิร์นหน้าก็จะมีสีสีช่วยตี3ดำผมว่าผมน่าจะไม่บล็อกนะ ผมอยากเก็บไว้น่าจะหาการเอาไว้เคลียร์มากกว่า เอายังไงดี เขาตีเป็นโอเวอร์อยู่ จริงมันก็ควรจะรีบเคลียร์แต่ว่า เก็บไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ เอายังไงดี คิดคิดแล้วแค้นสุดขีด โอเค เฮ้ยแป๊บนึง ว่าไม่ ช้า เกียวคิวออ่ะอุ้ยคิวอยูนิตอ่ะ อุ้ยอุ้ยคารวะคารวะอุ้ยเสียดายเนี่ยเสียดายเขาได้อ่ะ ไม่อยู่นะ โหพุ่ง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  หายเกลี้ยงครับ กดเลยไม่ได้อะกดเลยไม่ได้โอเคปล่อยผ่านไปผ่านสุดท้ายมาอะไรก็ช่างเถอะ ประเด็นคือบล็อกไม่ได้โอเคมีตัวนี้ลงอยู่สวย ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้แค่นี้มีตัวบล็อกอยู่ บล็อกไม่ได้ โอ้ เอาที่ควรรีบเคลียร์เลย หรือเปล่า
Everyone's a garden.
รู้หมดเลยนะ รู้หมดเลยนะเอาจริงอะ พูดทะลุหมดเลยนะแป๊บนึงนะขอคิดก่อนโอ้
Give them a
ไม่เอานี้ไปกันดีกว่า ก็คือถ้าเขาตายก็จะเรียกใหม่กับโอ้ เจ็ด สนั่นเลยเจ็ดดำเนี่ยสนั่นเลย จอตึมตามตึมตามเลยครับ โอ้โหจริง ตึงมาก ตึงมากค่ะหนูตึงมากค่ะ โอเคขอลงหน่อย ไม่ค่อยอยากมัน up level เท่าไหร่เลย ไม่มีการเอ้ยเรายังมี kill unit อยู่นะแต่ว่าแบบ เหมือน kill unit ยังไม่ขึ้นนะ ถ้ามีขึ้นเราจะอุ่นใจกว่านี้มากๆนะ แต่มันไม่มี ครับ เคียวก็ได้ แต่ดีมันอู้ดีไง โอ้ เลยยังชอบเลย ตัวนี้ก็จะตายใช่ไหม แล้วก็จะ คิวไปก่อน เพื่อจะได้การ์ด2ใบคือตอนเนี้ย หาการ์ดเคลียร์หาการ์ดเคลียร์จริงๆ
My saplings.
ไม่ได้กลัวเทเลแมนร่างนี้นะแต่แบบกลัวอีกร่างหนึ่ง สุดโย สุดในรุ่นครับโอเค เดี๋ยวมานาครบ stamina เนี่ยโอเค อย่างน้อยก็มีการ์ดเคลียร์ใบหนึ่งนะ ผมน่าจะต้องเคลียร์ตอนเขาได้ตีนั่นแหละ ไม่งั้น โอเค เอาจริงคือค่อนข้างจำเป็นนะ เพราะว่า เลือดจะหมดอะเพราะมันบอกไม่ได้เลยโอเค ถ้าถามว่าคุ้มไหมจริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าอันนี้มันเคลียร์ แค่จะแม่ตัวเดียว โอเค หวังว่ามันยังไม่ได้ตีนะ หวังว่าขึ้นมือนะ อุ้ยก็ได้ตีอ่ะอู้ก็ได้ตีก็ได้ตีอุ้ยเราทำพลาดพลาดจริงนะเนี่ย รู้สึกไม่คุ้มเอาซะเลยนะ โอ้โห เราจะรีบลงทำไมอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมเราจะรีบลงทำไมอ่ะ โอ้โห ผมจะรีบลงทำไมอ่ะ พูดจริง ลงไปให้เกียรติเล่นหน่อยนะรีบลงทำไม
Flee now or burn!
มันเฟสสองแล้วลูกตีไม่ได้แล้วนะ อันนี้ค่อยเคลียร์ turn เขาก็ได้ใช่ไหมค่อยเคลียร์ turn เขาก็ได้เนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ ไปดีกว่า เคลียร์ลงไปตีเลย เขาต้องเอามากันแน่ๆที่รู้คือต้องกัน
You'll need more than that.
โอเค มีโปโลด้วยเหรอวะ ฮัลโหลคือมีโปโลด้วยเหรอ
I cannot be broken!
โอ้โห ดูเดือดดูเดือด ดูเดือดแบบเลือดสาดเว้ยแต่เพราะเขาตีเลยเราก็แพ้เลยป่ะ ใช่ไหมเฮ้ย โปโลลงมาด้วยอ่ะโอ้ โห นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ยคือ2 unit เหรอ อุ้ยสวยเนี่ย ขออีกใบได้ป่ะพี่ ใบได้ป่ะพี่
Let us get going.
อุ้ยบรัมยังไม่น่ากลัวนะบรัมยังไม่น่ากลัวนะบอกเลยบรัม นะโอเค ไม่มีคนตีทันเราอะก็แบบอุ่นใจอุ่นใจ หน่อยๆวิเดือดอยู่เดือดอยู่ มา ขอตีบ้างพี่ เฮ้ยตีไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยตลกอะ เขาน่าจะ summon เราก็น่าจะนี่ลงไปแล้วก็นี่ลงตามเฮ้ยอย่างสวยเขาไม่มีการเคลียร์นะ เฮ้ยทำอะไรอะกลัวนะ กลัวกลัวจริง เขาทำทำไมอะ เขาทำทำไมอะ กลัวจริงนะเนี่ยกลัวจริง โยนเขาโยนแล้วแหละ น่าจะโยนแล้วแหละอย่างเงี้ยชะตากรรมเนี้ยดูสภาพน่าจะโยนแล้วนะ น่าจะค่อนข้างโยนแล้วแหละ โยนจริงๆเหรอ โยนจริงๆเหรอ
It is easy, see?
เอ็นราวโอเค เราก็จะไม่ปล่อยให้ ลงเด็ดขาดเอาจริง บอกเลย ไม่ปล่อยที่บอกไม่ปล่อยนะครับตอนนี้ นั่นนะครับ
You are safe with Braum.
มันต้องมีอะไรแน่เลยอ่ะวิการ์ดที่เขาได้มา อุ้ยได้ยูสามก็ตายอยู่ดีนะก็ตายผมว่าก็ตายอยู่ดีอ่ะ ผมว่าตาย ก็ตายอยู่ดีอะครับ ก็ตายอยู่ดีอะครับเริ่มหมดหลอดก็ตายครับ เริ่มหมดหลอดก็ตายครับ ก็เป็นธรรมดา โอ้โห น้ำตาจะไหลกว่าจะขึ้น แรงแต่ละแรงโอเค โอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับ